โซฟาครับ เลยเลยเลย ผม search คำว่าโซฟา มันจะหาว่าในสิบกิโลเมตรจากที่ผมตั้งอยู่นะครับ มีใครขายโซฟาบ้างครับมีครับ มีตั้งแต่ สี่พันเก้าร้อย สองพัน บาท ห้าพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย มีหมดฮะนี่คือโซนลำปางหมดเลย สมมุติว่าเฮ้ยผมสนใจราคา ห้าพันห้าร้อย ผมกดเข้าไปเห็นไหมฮะรูปเขาก็จะมีว่าปรับเอน ปรับนอนนะฮะไม่รู้เทน่าคืออะไรนะฮะ จะมีรายละเอียดใช่ไหมครับ ท่านสามารถส่งข้อความถึงเขาตอนนี้ได้เลยผมไม่ส่งนะเดี๋ยวเขาตกใจ ยังสินค้านี้อีกไหมนะฮะเอ๊ะใครขายเนาะดูได้ครับ Auto เอฟ ซี รู้จักใครไหมฮะ Auto เอฟ ซี นี่คือโปรไฟล์เขาครับเขาขาย เฟอร์นิเจอร์ แต่ถ้าเกิดเป็นร้านมันก็จะเป็นเพจของร้านท่านใช่ไหมครับ เอ๊ะไอร้านนี้ขายอะไรอีกอ๋อขายโอ้โหขายหลายอย่างเลยเห็นไหมครับ แสดงว่าคนนี้ประกาศขายหลายอย่าง ถ้าเขาไม่ขายไม่ได้เขาจะมาขายเยอะแยะอย่างนี้ไหมฮะ เขาขายได้ใช่ไหมครับตอนนี้คนรู้มันน้อยคนที่จะขายนะครับถูกไหมครับ มันก็จะเป็นตลาดที่น่าสนใจทีเดียว ถ้าเกิดผมเอาใหม่ผมขี้เกียจค้นนะครับผมถอยไปนะครับผมถอยไป ผมบอกว่าผมอยากจะหายานพาหนะ ผมอยากจะซื้อรถผมขี้เกียจ search ผมกดยานพาหนะครับผมกลับมาหน้าแรกเลยนะครับ ในรัศมีสิบกิโลเมตรผมกดยานพาหนะ มาดูว่าเอ๊ะในลำปางเนี่ยเขาประกาศขายรถอะไรยังไงบ้างเห็นไหมครับ สามารถสั่งเรียงลำดับใหม่ได้เรียงตามราคา ถูกไปแพง เรียงตามรถที่มีไมล์สะสมน้อยมากปีสมมติว่าผมอยากจะหารถที่มีราคาถูกที่สุดก่อน เราก็ดูละ ปื๊ดขึ้นมาเห็นไหมครับก็จะมีตั้งแต่ หมื่นห้าพัน บางคนก็ใส่ราคาหนึ่ง สอง สามอย่าทำแบบนี้นะครับท่านอย่าทำแบบนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี คือใส่ราคาหลอกๆให้ถูกๆจะมีไหมครับ Mercedes-Benz หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท เราต้องใส่ให้ให้ส่วนใหญ่คนไม่ซื้ออ่ะพวกนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปถามไปคุยเสียเวลา แต่คนที่จริงใจเขาใส่ราคาไปเลยครับ อย่างรถเปอร์โยคันนี้ หมื่นสี่พัน เฮ้ยน่าสนใจกี่ปีมาแล้ว เขาโพสต์เมื่อชั่วโมงที่แล้วนี่เองครับถ้าสนใจก็ถามเขาเลยว่ารถยังไงปีไหนรายละเอียดยังไงสังเกตว่าเขาเขียนรายละเอียดมาแล้วอ่านก่อนเห็นไหมครับ ปีสามแปดอย่างเงี้ยนะครับ ออกรายละเอียดเลยแล้วก็ประเมินด้วยว่าอ๋อ ราคาเท่าไหร่อยากจะคุยกับเขาไหมแล้วก็กด ถามเข้าไปเลยแล้วก็ไปดูว่าคนนี้น่าเชื่อถือแค่ไหนเคยขายอะไรไปบ้างแต่คนนี้ยังไม่เคยขายอะไรเลยครับเพิ่งขายเป็นครั้งแรก เมื่อชั่วโมงที่แล้วนี่เองนะครับ อันนี้คือเราทำตัวเป็นลูกค้า ผมเชื่อว่าบางท่านอาจจะสนใจ ขาย ผมลองค้นหา เชื่อไหมครับ มี มีหอยนางรมเนี่ยขายด้วยนะครับ ไม่รู้ที่ลำปางมีหรือเปล่า เอ้ย หอยแครง หอยแครง โทษครับ หอยแครง มี มีด้วยนะฮะ ที่ลำปางเนี่ยนะครับ มีอาหารทะเลเผา อ่า มีหมู่ หมู่ห้าที่ไหนไม่รู้นะฮะ แครงเลือด แครงลวก มีหมดเลยครับ สปะหอยนะฮะ <laughs> อ่ะ โอเคนะครับ เราจะมาดูการขายดูบ้างครับ พูดมากคอแห้งนะครับ ในการขายทำอย่างไรนะครับ ในการขายเนี่ยเราก็จะกลับไปหน้าแรกเหมือนเดิมเลยครับ เออผมกลับไปหน้าแรก หน้านี้นะครับ ในหน้านี้จะมีสองปุ่มที่เรายังไม่เคยทำก็คือปุ่มที่เป็นรูปคนนะครับ กับขายนะครับ ผมก่อนที่จะไปขายผมกดปุ่มดูรูปคนก่อนของทุกท่านลองกดดูครับ มันจะเป็นโปรไฟล์เหมือนกัน แต่ในนี้มันจะเรียกว่าโปรไฟล์การค้า นั่นหมายความว่าท่านเคยค้าขายอะไร ใน Market Place บ้าง ครับ อย่างของผมเนี่ยครับ ผมก็ มีการขายอยู่สอง หนึ่งถึงสองอย่าง นะครับ แต่จริงๆแล้ว ผมไม่ได้ขายผมโพสต์เล่นๆเฉยๆ พอถึงเวลาขายผมกด ถอยมานะครับ เป็นประวัติที่คนอื่นก็จะมองเห็นแบบนี้นะครับ ในนี้มีข้อมูลเชิงลึกด้วยนะครับ ข้อมูลเชิงลึกก็คือ ผมโพสต์ไปกี่วันกี่ครั้งใครเข้ามาดูรายละเอียดยังไงบ้างนี่นะครับ มีใครมาติดตามเรา เหมือนกับชีวิตเข้าไปอยู่ในตลาด ไม่เหมือนร้านนะครับ เหมือนชีวิตเข้าอยู่ตลาด อยู่ท่ามกลางคนซื้อและคนขาย เอาละลองขายดูครับ กดปุ่มขายครับ การขายมีอยู่สี่ สี่กลุ่มนะครับ หนึ่ง ขายสินค้าทั่วไป สอง หมวดยานพาหนะ สาม บ้านหรือบ้านเช่าหรือบ้านที่ขายเลย กับอีกอันหนึ่งคือ สมัครงาน สมัครงานหมายความว่า เราสามารถจะประกาศ รับสมัครงานได้ครับ นะครับ หรือคนที่มาหางานเขาก็มาหาในนี้ได้ มีทั้งสี่แบบนะครับ สังเกตดูท่านสังเกตดูครับ ทำไมมันมีหมวดบ้านกับยานพาหนะ แสดงว่าสองอันเนี่ยมีคนประกาศขายเยอะนะ ใช่ไหมครับ สำหรับท่านที่จะมองหารถยนต์ หรือบ้านเช่าหอพักตรงนี้ได้เลย บางทีก็มีที่ดินด้วยนะครับ มีรูปโฉนดมีเรียบร้อย เอาละลองขายเป็นสินค้าแล้วกันนะครับ เอาละครับ มันจะง่ายแค่ไหนดูนะครับ กดปุ่มเพิ่มรูปภาพ เพิ่มรูปภาพ ถัดไป สามารถจะเพิ่มรูปภาพได้นะครับ สิบ รูปด้วยกัน การใส่รูปภาพสินค้าอย่าทำรูปเดียวครับ ท่านควรจะเตรียมรูปไว้อย่างน้อย สี่ รูป สี่ รูปนะครับ อย่างเช่นสินค้าบางอย่างจะต้องเห็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านบน ด้านล่าง ก็ต้องสี่รูป สินค้าบางอย่างแค่แค่สองรูปก็จะพอ ไม่ต้องมากก็ได้นะครับ สินค้าบางอย่างที่เป็นเสื้อผ้านอกจากเอาแขวนไว้กับหุ่น อาจจะให้คนลองใส่ คนลองใส่ถ้าไม่อยากโชว์หน้าก็ตัดเหลือแค่นี้ เหลือแค่คางพอ ตัดหน้าออกไปนะครับ ให้รู้ว่าเป็นคนนะครับ ก็มันจะสื่อสารได้ดีกว่า ดังนั้นท่านก็พยายามเลือกหลายๆรูปที่มันจะสื่อสารออกมาให้มันดีนะครับ อ่ะผมลองใส่อีกรูปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกไปรูปดีกว่า รูปนี้ไม่เกี่ยวกับเขา เอาออกก็กดกากบาทข้างหน้านะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่สองรูปนะครับ สอง สองรูป โอเค อ่ะ สองรูปนะครับ ถัดไปนะครับ ชื่อสินค้าครับ ชื่อสินค้า ในการเขียนชื่อสินค้านั้นนะครับ ท่านควรจะบอกรายละเอียดพอสมควร ไม่ใช่อย่างนี้ไม่เหมาะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมว่า จักรยาน แค่นี้ มัน อันนี้มองลึกลงไปนะครับ มองลึกลงไป เดี๋ยวนะครับ สักครู่นะครับ เรามองลึกลงไปว่า จักรยานเฉยๆเนี่ย คนอ่านมันต้องมีคำถามนี้ว่า จักรยานอะไรวะ นึกถึงตัวเองเป็นหลักนะครับ เป็นจิตวิทยา จักรยานอะไรนะครับ ผมว่าจักรยาน สไตล์ วินเทจ นะครับ จากญี่ปุ่น จากญี่ปุ่นนะครับ ล้อขนาด ยี่สิบหก นิ้ว สมมติงี้นะครับ คือให้ชื่อมันพาดหัวข่าวแล้ว เหมือนพาดหัวข่าวครับ อ่านแล้ว เอ๊ะ น่าสนใจเลยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งอ่านรายละเอียดอย่างอื่นมากมาย แต่ โอ้ เดี๋ยว ล้อพิมพ์ผิดนะ ขนาด ล้อ ครับ ให้อ่านแล้วรู้เรื่องเลยนะครับ คนไทยชอบแบบนั้น ราคานะครับ เท่าไหร่ สมมุตินะครับ ผมตั้งไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หมวดหมู่ สังเกตไหมครับ ว่า ว่าถ้าเราเลือกอะไรมัน มันจะมา ผมเลือกจักรยาน เลือกหมวดหมู่เป็นจักรยาน ทำไมต้องเลือกครับ เพราะเดี๋ยวเวลาคนค้นหาเขาจะเลือกตามหมวดหมู่ด้วย ถ้าเราบอกว่า อ๋อ ขายจักรยานแต่ไปอยู่หมวดหมู่เกษตร มันก็จะเป็นสินค้าเกษตร จักรยานไปอยู่หมวดหมู่อาหาร มันจะไปอยู่หมวดหมู่อาหาร การค้นหามันจะยากมาก มันนึก เรานึกถึงเราไปตลาด ตลาดนัดก็ได้ หรือตลาดปกติก็ได้ครับ ถ้าเขียงหมูไปอยู่ ตรงที่ขายของชำ มันจะเดินหาเจอช้านิดหนึ่งใช่ไหมครับ หรือท่านลงไปบิ๊กซีโลตัสสักวันหนึ่งเขาจัดแผงใหม่ครับ หาสินค้าไม่เจอเลยลงมา เพราะเราเคยไปซื้อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ วันหนึ่งเขาย้ายเนี่ย หาไม่เจอ เผลอๆไม่ได้ขายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหมวดหมู่นี้เลือกให้ตรงสินค้าเรานะครับ สินค้าบางประเภทนะครับ จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเช่นสภาพ สินค้าบางประเภทไม่มีนะครับ เช่นสภาพเราบอกว่า สภาพ เป็นสินค้าใหม่ มือสองเหมือนใหม่ มือสองสภาพดี มือสองสภาพพอใช้ สมมุติของผมเนี่ยเป็นใหม่ ผมก็เลือกแบบใหม่เลย นะครับ ยี่ห้อมีไหม สังเกตนะครับ เขาเขียนว่า ไม่บังคับ ถ้าไม่มีก็ไม่ ไม่ต้องใส่ นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งถูกต้องไหมคือลำปาง นะครับ คำอธิบายต่อไปนี้แหละครับ คำอธิบายใส่อะไรบ้างครับ คำอธิบายเนี่ยเราสามารถจะใส่รายละเอียดสินค้า นะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ลงไปได้เลยครับว่า สินค้าของเราเป็นของนอกอะไรก็ว่าไปเสร็จรายละเอียดขนาดน้ำหนักแล้วแต่ครับ แล้วอย่าลืมครับบอกด้วยว่า มาส่งอย่างไร ส่งอย่างไรหรือ ให้มารับ สมมุตินะครับ ส่งเนี่ยบวกค่าส่ง กี่บาท สมมุตินะครับ ผมเขียนย่อๆแล้วกันนะครับ ถ้ารับเองฟรี หรือสนใจ ดูสินค้า ได้ที่ไหน สำหรับคนที่จะเข้ามาใช่ไหมครับ สำหรับคนที่อยู่ลำปาง แต่ถ้าคนอยู่ต่างที่ต่างถิ่นเขาอยากมาก็แล้วแต่เขา ส่วนการซื้อนั้นถ้าจะส่งเราคิดหนึ่งร้อยบาท นะครับ สมมติสมมติตัวอย่างนะครับ แต่ถ้ารับเองฟรี อันนี้ครับท่านสามารถจะเขียนอะไรก็ได้ หลายคนบอกว่าอาจารย์จะเขียนอะไร เขียนอะไรก็ได้ครับ ที่อยากจะบอกข้อมูลให้มากที่สุดให้แก่ลูกค้า นะครับ มันฟังดูเหมือนนานนะ แต่ถ้าทำจริงๆอ่ะ ถ้าท่านมีสินค้าจริงๆ มีรูปจริงๆ มันไม่เกินสิบนาทีครับ มันขายได้ละ หมายความว่าประกาศขายได้เลยนะครับ แต่ผมอยากให้ท่านคิดเป็นกรอบเป็นกรอบไปก่อนนะครับ ถัดจากคำอธิบายครับ เห็นไหม เขาบอกว่าเขาแนะนำว่าคำอธิบายโดยละเอียดจะช่วยให้คุณขายได้เร็วขึ้น เพราะเขาไม่ต้องคิดมากครับ เขาอ่านปุ๊บเข้าใจ เขาสนใจเขาถามมาเลยว่าลดราคาได้ไหม หรือสินค้านี้ไปดูได้ที่ไหนนะครับ ถัดไปครับตัวสำคัญเลยครับ ตัวสำคัญตรงนี้คือแท็กสินค้า คำว่าแท็กสินค้านี่คืออะไรครับ ก็คือคำค้นที่เขาจะใช้ค้นหาเรา อย่างเช่นของผมเนี่ยผมใช้แน่ๆคือจักรยาน ใช่ไหมครับ ผมก็จะพิมพ์ไปว่าจักรยาน ของท่านก็ต้องเป็นชื่อสินค้านะครับ จักรยานนะครับ มีอะไรอีกไหมนะครับ สมมุตินะ ผมเขียนคำว่ารถถีบ เออ มันโทษโทษโทษ มันต้องทีละคำละคำ โทษนะครับ จักรยาน อ่า ต้อง ต้องกดก่อน แล้วก็เผื่อมีคนหาคำว่ารถถีบครับ คำค้นเหล่านี้เมื่อเขาค้นมันจะลากเราไปด้วยนะครับ จริงๆมันมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือไปดูคนที่ขายได้เยอะๆ ว่าเขาใช้คำค้นหรือ keyword อะไรนะครับ แล้วให้เอาคำค้นเขามาใส่ของเรา ลองไปดูว่าคนไหนที่เขาขายได้เยอะนะครับ สินค้าที่ขายได้ดี อ่ะ ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าสินค้ามีอยู่หรือไม่ จะลงประกาศไปเลยว่ามีหรือไม่มี ถ้าท่านบอกว่าไม่มีก็คือลงไว้เฉยๆก่อนนะครับ ลงเป็นสินค้าชิ้นเดียว หรือลงเป็นสินค้าแบบมีหลายชิ้นนะครับ สั่งมาได้เลยมีสินค้า อย่างของผมเนี่ยสมมติผมมีชิ้นเดียวครับ ผมก็จะบอกว่าลงเป็นประกาศว่ามีสินค้าชิ้นเดียว เขาจะดูก่อนว่า อ๋อมีสินค้านะ แล้วเขาก็จะติดต่อเรามา แต่ถ้าเกิดเราเลือก option ไปเป็นประกาศว่ามีสินค้าแสดงว่าเราอาจจะมีหลายหลายตัวหลายๆชิ้นนะครับ อันนี้ให้ดีๆนะครับ เอาให้ชัดๆนะครับ ผมเลือกเนื่องจากผมมีคันเดียว ผมก็เลือกว่าชิ้นเดียว แต่ถ้าท่านเป็นอาหารเป็นอะไรทั้งหลายนะครับ อย่าเลือกชิ้นเดียวนะครับ ก็เลือกว่ามีสินค้าก็จะถามมาได้เรื่อยๆนะครับ ท่านจะมีบริการจัดส่งไหม ถ้าท่านเลือกบริการจัดส่ง เขาก็จะรู้ว่า อ๋อ จัดส่ง แต่เราบอกเลยว่าค่าจัดส่งเท่าไหร่ ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีบริการจัดส่ง ก็คือเขามารับเอง อันนี้มันจะช่วยเรื่องของการค้าขายในธุรกิจในท้องถิ่นด้วย อันนี้ท่านเลือกเอาเองได้ได้ตามสะดวกเลยนะครับ วางแผนเองได้เลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการใส่ข้อมูลการ ขายสินค้าแล้วก็อัปโหลดขึ้นไป โอเคนะครับ ผมจะกดคำว่าถัดไปของผมละ ต่อไปก็จะเป็นจุดประเด็นการโปรโมทเผยแพร่นะครับ จริงๆขั้นตอนมันมีอยู่แค่สามขั้นสองขั้นตอนนะครับ ก็คือ ใส่รายละเอียดสินค้าแล้วก็เลือกว่าจะขายที่ไหน ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือขั้นตอนที่บอกว่าเราจะลงประกาศไปที่ใดครับ หนึ่ง Market Place ลบออกไม่ได้ ยังไงก็มีที่นี่ ต่อไปก็คือกลุ่ม อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับว่า เราอยากจะมีคนเห็นเราเยอะไหม นั่นก็คือไปสมัครอยู่กลุ่มต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเรา ควรจะไปสมัครขออยู่เลย นะครับ แล้วดูกติกากลุ่มด้วยว่ากลุ่มนั้นเนี่ยอนุญาตให้ขายของไหม ถ้าอนุญาตให้ขายของ ท่านก็ขายใน Market Place แล้วก็แชร์ไปที่กลุ่ม เช่น สมมุตินะครับ ผมจะแชร์ไปกลุ่มนี้ ผมก็ติ๊กเลย
มีอยู่ทั้งกลุ่มเลย
ผมมีกี่กลุ่มก็ว่าไป
แต่จะห้ามกลุ่มเดียวกัน
แต่เราเอาโปรไฟล์เราไปสมัครก่อนนะครับ
ทำให้เด้ง
จะมา หรือมีคนแนะนำอ่ะสมมติ สมมตินะครับ ผมว่าออกก่อน หรือมันจะมีกลุ่มแนะนำครับ เห็นไหมครับ
มันให้ตอบคำถามอีกรอบหนึ่ง
มีกลุ่มแนะนำ คนลำปางขายของเนี่ยนะครับ เราขอเข้าร่วมก่อน ลองไปดูนะครับ อันนี้จะเป็นช่องทางของบ้านท่านเลย แม่เมาะค้าขาย โอ้โห ลำปางนี่เยอะเหมือนกันเนี่ย ลำปางบ่อยๆเนี่ย ผมไม่เกินห้านาที มีรูปพิมพ์รายละเอียด ตึ๊ดๆๆๆเข้าไปเสร็จ โพสต์ขายเลย อันนี้ผมขอไม่เผยแพร่นะครับ ผมจะยกเลิกไปนะครับ นะครับ ผมยกเลิกไป เพราะว่าผมมีของผมละ ผมละทิ้งไป แต่ท่านที่มีอยู่แล้ว ท่านกดเผยแพร่ได้เลยนะครับ
ขายที่เออ
ถ้ามีสินค้าแล้วเผยแพร่ได้เลยนะครับ
ขาย
ดูตัวอย่างที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ รายการที่มีอยู่แล้วนะครับ ผมกดเข้าไปดูในรูปโปรไฟล์ผมนะครับ ให้ดูตัวอย่างนะครับ ผมรูปโปรไฟล์ผมรูปคนนี่แหละ ผมเลื่อนดูข้างบนนิดนึงนะครับ รูปคนตรงนี้นะครับ ตรงนี้
กลุ่มของตัวเองไม่ไม่เหลือ
ผมกดเข้าไปนะครับ ในขณะที่ท่านขายของก็ปล่อยมันไปฮะ ไปเรื่อยๆ อายุมันได้กี่วัน ได้เจ็ดวัน
เจ็ดวันโปรไฟล์
เจ็ดวันถ้า ไม่มีคนถามหรือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็จะหมดอายุ เจ็ดวัน เมื่อหมดอายุท่านต้องเข้าไปต่ออายุมัน
ในเฟซบุ๊กทำไมไม่ใช้ใน
นะครับ ท่านต้องเข้าไปต่ออายุมันนะครับ เข้าอย่างไรครับ
เฟซ
ก็ไปที่รูปโปรไฟล์ของเราเมื่อกี้ครับ รูปคนเนี่ย แล้วมันจะมีการขายครับ รายการขายสินค้า เห็นไหมครับ อย่างผมมีอยู่เนี่ยครับ ตัวอย่างนะครับ ผมกดเข้าไป ของผมเนี่ยหมดพอดีผมขายไปแล้ว ผมก็ทำเครื่องหมายว่าขายไปแล้วอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันหมดอายุนะครับ สามารถที่จะ ดูรายการสินค้านะครับ แล้วก็สั่งต่ออายุมันได้เลย มันจะมีคำสั่งให้ต่ออายุนะครับ แต่ของผมอันนี้ผมผมลบการขายไปแล้วนะครับ เจ็ดวันต้องเข้าไปต่ออายุนะครับ แล้วจะสามารถต่ออายุได้เพียงสูงสุดเพียง สี่ ครั้งเท่านั้น สินค้าหนึ่งชิ้นที่ประกาศขายนะครับ มีอายุประกาศได้เจ็ดวัน หมดเจ็ดวันท่านให้เข้าไปต่ออายุ ต่อไปได้อีก สี่ ครั้ง เป็น ยี่สิบแปด วันนะครับ แล้วถ้าเลยจากนั้นทำไงครับ จากนั้นก็ลบโพสต์ใหม่ ถ้าเอาอันเก่าไม่ได้ละ ก็รูปเดิมนั่นแหละ <laughs> รูปเดิมนั่นแหละ ทีนี้ถ้าเกิดขายไปแล้วนะครับ ขายไปแล้ว ท่านเข้ามาที่ผมบอกนี่แหละนะครับ อย่างนี้ผมบล็อกไว้ ผมไม่ไม่ประกาศขายครับ ถ้าขายไปแล้วกรุณากลับเข้ามากดด้วยครับว่าขายแล้ว ไม่เช่นนั้นคนอื่นจะเห็นว่ามีสินค้าอยู่นะครับ แล้วเวลาเขาถามมาแล้วเราบอกว่าเขาขายไปแล้ว มันก็เสียหน้าเราด้วยเนาะ อันนี้อันนี้ฝากไว้เลยนะครับว่าในการขายแบบนี้นะครับ มันขายง่าย แต่เราต้องควบคุมเองทุกสิ่งทุกอย่าง ลองดูนะครับ มีท่านใดขายลงแล้วบ้าง ขายมีข้าวสารอะไรส้มอะไรว่าไปครับ ลองดูนะครับ ในบ้านเราครับ รอบตัว สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือขายสินค้าที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ สินค้าในร้านท่านมันอาจจะดู มันอาจจะดูไม่เป็นที่ต้องการก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ บางทีของง่ายๆนะครับ ที่เรานึกไม่ถึงนี่แหละ ของต่างประเทศเนี่ยสิ่งที่เขาขายมากสุดคือพวกเฟอร์นิเจอร์ครับ พวกของมือสองนะครับ คนที่หาของราคาถูกๆ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการค้าขายที่อยู่บน Facebook โดยสรุปอีกทีหนึ่งครับ การค้าขายบน Facebook โดยทั่วไป มันก็จะมีหนึ่งขายบนโปรไฟล์ สองไปขายในกลุ่ม สามไปขายในเพจ แต่เพจวันพรุ่งนี้เราจะพูดถึงคอนเทนต์มันนะครับ สี่ขายบน Market Place ผมจะมีช่องทางที่ห้า ซึ่งเป็นช่องทางใหม่เลยครับ แล้วก็หลายคนประสบผลสำเร็จในการขายบนช่องทางนี้นะครับ ช่องทางนี้เนี่ยนะครับ ช่องทางนี้ก็คือช่องทางการถ่ายทอดสด ไลฟ์สดขายของ หลายหลายหลายอาชีพทำได้ดี